อู้อู้ อู้อู้ ปลาค่อครับเบิ้ง อุ้ย สวัสดีครับ เช้านี้มายามลอบใส่ไว้ครับ เมื่อคืน ฝนตกแฮงครับ ฝนตกเมื่อคืนเมื่อวานตอนแลงนะครับ ก็เลยมาเบิ่งลอบนะครับสิเป็นจังไดสิหมานบ่หมานครับโอ้ยบ่ได้ปิดก็สิออกหมดแล้วล่ะนี่ นะครับปิดบ่ดีนะครับ โอ้เป็นจังไดเนาะพอได้พอปนพอหยังบ่เนาะ รอดูครับ โอ้โอ้ มีลุ้นมีลุ้นครับ มีลุ้นมีลุ้น เดี๋ยวเอากัน โอ้ยมันเบือนออกหมดแล้วนี่ เก็บบอดี เบือนออกหมด ครับ ครับ โอ้ เอาแล้วครับพี่น้อง โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ปลาค่อครับเบิ้ง อุ้ย คอใหญ่ครับ มาดูครับ โอ้โห ครับเบิ้งเบิ้ง เบิ้งครับโอ้ เขาลอบด้วยครับนี่ ปลาสิมาจากนี้แหละครับ ก็ นี่แหละครับ ตัวใหญ่เติบเลยครับเดี๋ยวไปดูกันครับ โอ้ใหญ่แห้งครับ ใส่โลครับ
ไปใส่ไว้อีกปลาปืน นี่ออกหมด นี่ออกจับอ่ะโอ้ปลาโคใหญ่
ปลาค่อครับ โอ้ ใส่เกือบโลเนาะ
เออโลหนึ่งหมดแล้วนะ
ใส่เป็นโล
ล่างดีๆนี่ล่างใส่ไหม
เบิ่งครับ ติดลอบเลยครับนี่ครับ ปลาสลิดตัวหนึ่ง
โอ้ย
ขอบคุณครับ